มาเด้อพี่น้องไปเที่ยว ถนนโล่งดีครับ แม่บ้านเพิ่นว่าพาไปเที่ยวแน่ว่าสิ ไม่ไปก็ไปวะ บ้านนอนท่าบ่ลุกจักเที่ยมาผู้เดียวตัวบ้านลุก นอนอยู่หั่นละบ่ต้องมาดอก ก็ไปเที่ยวเพื่อก็ได้ ถนนโล่งดีครับวันหยุดมื้อนี้ มันเป็นวันหยุดอิหยังเนาะผมผมก็ลืมนะ โล่ง โล่งดีครับมาเด้อพี่น้องไปเที่ยวนำกัน หานั่งกินลมชมวิวอยู่แถว นั่นล่ะทั้งอยุธยาพุ่นล่ะ